ปลาเผานะคะ วันนี้เรามาทานปลาเผากันนะคะ โอ้ฝั่ง ต้องดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งที่จะแกะตรงนี้ออก ปลาเผาตัวโตๆนี่คือน้ำจิ้มนะคะอันนี้น้ำจิ้มใส่ถั่วนะคะ เป็นน้ำจิ้มแล้วก็เขาแถมเขาให้ถั่วมาไม่ได้แถม แล้วก็เทค่ะ น้ำจิ้มน่าอร่อยมากเลยค่ะ เมี่ยงปลานะคะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวนะคะ อันนี้สีแดง สงสัยจะออกหวานหน่อยเพราะว่ามีถั่วให้ด้วย แล้วก็มีผักค่ะ นี่ผักเขาให้เยอะมาก แต่แม่จ๋าก็คือแบบ ผักเนี่ยก็ต้องเอาไปล้างใหม่นะคะ เนี่ยล้างอีกรอบนึง มีโหระพานะคะนะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีขนมจีน เดี๋ยวเราจะเทขนมจีนออกกินนะคะ มาค่ะทุกคนกินด้วยกันนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ ทาง YouTube นะคะ ช่องแม่จ๋าพาชิลจะพาเพื่อนๆมากินเมี่ยงปลานะคะ เมี่ยงปลาตัวโตๆค่ะ มันยกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะยกให้ดูหน่อยนึง มันตัวใหญ่มากๆเลย ไม่รู้เขาจะซื้อมาให้ทำไมตัวเบ้อเร่อเบ้อเทิ่นเนี่ย ยกไม่ได้ นี่ค่ะตัวใหญ่มากเลย เห็นครึ่งตัว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะกินนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ มีผัก เดี๋ยวเทขนมจีนก่อน เทขนมจีนก่อนนะคะ มีขนมจีนด้วยเนาะ น้ำจิ้มก็คือบอกไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็เนื้อปลา ใส่ไปเลย น้ำจิ้มไปเลย น้ำจิ้ม เนี่ย ลูกลายมาอีกละ จะบอกว่าฝันดี น้ำจิ้มนะจ๊ะ เนี่ย ลูกลายมาอีกแล้ว ลืมปิดเสียง ลองน้ำจิ้มหวานก่อนนะจ๊ะ กินแบบมุมมามก็ขออภัยนะจ๊ะ เมื่อกี้น้ำจิ้มหวาน จริงๆแล้ว เราไม่ค่อยถนัดนะแบบนี้นะ เราเอ้ย ล่วงเลย กระสร้างมันเถอะ นี่จ้า อันนี้ยกไม่ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ นี่จ้า โมมโหลดบัดนี้ มา กินแบบนี้บ่เก่งปานใดนะนะ อุปสรรค กินคนเดียว ซีฟู้ด น้ำจิ้มหวาน จิ้มหวาน ซีฟู้ด ของเราคนเดียว กินปลาเผาอะเปลืองทิชชู่ น้ำจิ้มหวาน ซีฟู้ด แกแสบท้อง กิน รวม ป๊าดคือคำใหญ่แท้ กัดเอาหน่อยๆเด้อ ซีฟู้ด ปะ อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะคะ อย่าถือสาข่อยเด้อพี่น้อง อย่าถือสากันนะคะ ถ้ากินไม่เลอะ ถ้ากินปลาเผาไม่เลอะ 5 นิ้ว มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันจีบมือไม่ได้อ่ะ ใส่ตัว One, two, three.
ปะ อิ่มแล้ว ผักก็ยังอยู่ น้ำจิ้มก็ยังอยู่ค่ะ ส่วนปลาก็ยังอยู่ โอ้ย มันตัวใหญ่มากค่ะ ขอลาเพื่อนๆ แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ